เบิ่งปลาค่อใหญ่จ้ะ จับบ่ได้เลย โอ้ย ปาโธ่ ตำบักหุ่ง ปลาค่อใหญ่เผา บ่ได้กินจักเทื่อ ปาโธ่ เผ็ดแบบนี้ มื้อนี้อีหล่าน้อย ได้ปลาค่อใหญ่โตใหญ่ ใหญ่แขนเลยจ้ะ โตนี้บัก 2 โลได้จ้ะ เบิ่ง ปาโธ่ ว่าแม่นอีแคจ้ะ มากินกับตำบักหุ่งบ้านเฮา สุดยอดเลยจ้ะ โอ้ อะไรยายห้างได้จ้ะ อย่าเราอยากกินก็ได้จ้ะ อุ้ย อุ้ย ข้าวเหนียวเลยจ้า กินกับข้าวเหนียวจ้ะ คุยตำบักหุ่งจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ นอนจ้ะ อุ้ย ทำบ่ได้ เอ้ย จังไดเนี่ย เอ้ย จังไดเนี่ย เอ้ย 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 โอ้ย ตรงนี้ โอ้ย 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 แซ่บหลายจ้ะ ปลาค่อใหญ่มาฮอดแล้ว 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 ปลาค่อใหญ่เผาเกลือ ตำน้ำจ้ะ ตำบักหุ่ง โอ้ย มันยากมากเลยจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย อิหล่าสไมล์น้อยอิ่มแล้วจ้ะ มื้อนี้ ปลาค่อใหญ่เผาเกลือ แซ่บบักคักเลยจ้ะ ไปลองกินเบิ่งเด้อจ้ะ ตำบักหุ่งแกล้ม ถืกกันคักจ้ะ มื้อนี้อิหล่าสไมล์ขอลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะ ขอบคุณจ้าที่เข้ามาเบิ่งอีหล่า ฝากติดตามอิหล่าสไมล์เด้อจ้ะ บ๊ายบาย เบิ่งจ้ะ โอ้ย หนักกว่านี้ โอ้ย โอ้ย